โชคดีที่เกิดประเทศไทย
สวัสดีครับ
ประเทศไทยมีน้อยไม่ค่อยเห็น ดูเมืองอื่นเขาอื่นมันเซ็งเคร่ง มันคลื่นเคร่งมันรบรามันฆ่ากัน เกิดทันมาเห็นความเป็นไป ความเป็นไทยมีไหมใครก็เห็น อิสระเสรีนั้นจำเป็น ให้เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ เกิดมาอย่าเห็นแก่ตัวตน
ความยากจนผู้คนผู้โหยหิว
ความยากจน ด้วยชาวนากรรมกรท้องใจกิ่ว คือริ้วรอยแต่คราวในสังคม ร่วมการคำหวานไม่จำเป็น ให้เป็นคนเป็นสสประชาชน อย่ากอบโกยของกินเพื่อตัวตน เชื่อมรอยร้าวรวยจนในสังคม
ครับโชคดีที่เกิดประเทศไทยครับ วันนี้เข้ารายการด้วยเพลงโชคดีที่เกิดประเทศไทยนะ เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมา อืม ก็นานแล้วนะครับ ได้เอามา เผยแพร่ ทาง YouTube เพื่อเพื่ออ้างลิขสิทธิ์นะครับ วันนี้มาถ่ายทำใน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 สวนยาง ตรงนี้เป็นเป็นเขาเรียกชลประทานนะ เป็นชลประทาน น้ำที่มานี่มาจากฝายข้างบน แล้วก็มาจากเทือกเขา เทือกเขาหลวงนะครับ ข้างบนนู้นก็เป็นกรุงชิง ก็ประมาณเอ่อ ก็หลายกิโลเหมือนกันนะครับกว่าจะขึ้นไปถึงได้เพราะว่ามันก็ เลี้ยวรถคดเคี้ยวไปตามภูเขานะครับ ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติเนี่ยน้ำวันนี้น้ำใสครับน้ำใสนี่ผมมานั่ง นั่งอยู่ในน้ำนะครับ สบายมาก ช่วงเช้าครับช่วงนี้ก็น่าจะไม่เกินยังไม่ถึงยังไม่ถึงแปดโมงเช้าครับ พอดีผมเสร็จงานแล้วก็เลยมาถ่าย ธรรมชาตินิดนึงตรงนี้ จะคุย เป็นคลิป ขึ้น YouTube นะครับ อาจจะส่งไปทาง Facebook ด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์ดีมัน มันโอเคดีนะครับ ก็วันนี้จะคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไรดีวันนี้คุยเรื่องเรื่องเรื่องความคิดดีกว่านะครับความคิดเนี่ย ความคิดเนี่ยถ้าเราไม่ว่าเราจะคิด คิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ทำได้หรือทำไม่ได้ เรา ก็คิดถูก ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้นะผมมองว่าโอเคน่าจะไม่ยาวนะเนื่องจากว่า ยุงค่อนข้างเยอะครับ ครับ แต่ก็ต้องลากันไป ด้วยเพลงนี้นะครับฝากเพลงไว้อีกหนึ่งเพลงแล้วกัน เป็นเพลงที่ผมแต่งแต่ยังแต่งไม่จบนะฮะแต่ว่าเป็นเพลงที่ เป็นเพลงหยดน้ำซึ่งเป็นเพลงที่ ผมชอบมากนะเพลงนี้เพลงผมรักมาก ลองฟังดูนะครับเราจากกันไปด้วยเพลงนี้นะครับผม จากหยดน้ำหยดพินไหล ไหลหยดไหล หลังรินรวมรวมรินหลัง รวมเรื่อยไป จากทานน้อยเป็นทานใหญ่ สู่จุดหมายเป็นแม่น้ำ